ในปีพ.ศ. 2554 กองทุนพัฒนาน้ำบาดาลได้สนับสนุนงบประมาณดำเนินโครงการสำรวจและศึกษารูปแบบการพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลและระบบปรับปรุงคุณภาพน้ำบาดาลให้กับโรงเรียนเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงเจริญพระชนมพรรษา 84 พรรษาโดยโครงการดังกล่าวจะช่วยแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคให้แก่นักเรียนและบุคลากรภายในโรงเรียนที่อยู่ห่างไกลและเป็นพื้นที่หาน้ำยากนอกจากนี้ยังช่วยพัฒนารูปแบบระบบปรับปรุงคุณภาพน้ำบาดาลให้มีความเหมาะสมในแต่ละพื้นที่และจำนวนนักเรียนเพื่อใช้ประโยชน์จากน้ำบาดาลได้อย่างสมดุลและยั่งยืนสำหรับในสัปดาห์หน้ารายการของเราจะพาไปรู้จักกับเรื่องโครงการนำร่องการศึกษาการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรห้ามพลาดนะคะ